ผบ.สตม.ตรวจเยี่ยมตม.ชายแดนไทยกัมพูชา พลตำรวจโทภานุมาศบุญยลักษณ์ ผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองพร้อมคณะเดินทางตรวจเยี่ยมด่านตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดศรีสะเกษและสุรินทร์พร้อมมอบนโยบายสร้างขวัญกำลังใจและติดตามสถานการณ์ชายแดนก่อนจะเดินทางต่อไปยังจันทบุรีและสระแก้วในวันพรุ่งนี้ ผู้บัญชาการสตม.ย้ำให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานอย่างเข้มงวดตามกฎหมายตรวจบุคคลและยานพาหนะเข้าออกประเทศ พร้อมประสานความร่วมมือกับหน่วยงานท้องถิ่นและทหารโดยเฉพาะในกรณีอนุญาตข้ามแดนเพื่อการศึกษาหรือรักษาพยาบาล ต้องยึดหลักสิทธิมนุษยชนและหลักของมนุษยธรรม ในครึ่งปีแรกสถิติคนต่างด้าวเดินทางเข้าไทยแล้วเกือบ 24 ล้านรายโดยชาติที่เข้าไทยสูงสุดคือมาเลเซียจีนและลาวมีการปฏิเสธผู้ไม่ผ่านเกณฑ์กว่า 25,000 รายและดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดกว่า 27,000 ราย สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองย้ำความพร้อมในการดูแลความมั่นคงหากพบเบาะแสผิดกฎหมายแจ้งได้ที่ตม.จังหวัดทั่วประเทศหรือเว็บไซต์ www.immigration.go.th